สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออนจะพาทุกคนมา อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ทางเข้าคือสวยมากค่ะภูเขาคือเยอะมากทั้งเขียว และปกคลุมไปด้วยป่าค่ะโหคือสวยอะทางเข้าอะทุกคนภูเขาก็สูงสูง ที่ออนมานี่น่าจะประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะทุกคน ลมแรงมากค่ะทุกคน ถึงแล้วจ้าอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด มีลิงด้วยนะคะทุกคน ออนไม่ได้ถ่ายบรรยากาศด้านในนะคะ เพราะว่าปิดแล้วค่ะทุกคน พอออนไปอะค่ะนักท่องเที่ยวกำลังทยอยออกมาค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศด้านในแต่ให้ดูโดยรอบนะคะทุกคน มีน้องลิงออกมาด้วยค่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาได้ทานอาหารหรือเปล่าข้อนี้ไม่แน่ใจค่ะ พอขับมาอีกหน่อยก็มีวัดอะค่ะทุกคนคือสวยมากค่ะ เป็นสถานที่ล่องเรือน่าจะเป็นของอุทยานนะคะทุกคน ส่วนนี้คือบรรยากาศเดินทางกลับอะค่ะทุกคน เจอภูเขาคือตั้งตระหง่าคือสวยงามมาก บรรยากาศก็ไม่ร้อนน่าขับรถวนสักสามสี่รอบนะคะทุกคนว่าไหม ขอบคุณค่ะ